สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับใส่รถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ แฟชั่นนะครับสเปค4รู100นะครับเป็นล้อขอบ15นะครับฝานะครับเป็นของ Atomic นะครับแบรนด์เขานะครับตัวนี้ก็เป็นล้อทั่วไปแล้วกันนะครับลวดลายเน้นลวดลายเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อหน้าเงานะครับก้านยกๆหน่อยออฟเซ็ตผมเดาว่าบวกประมาณ30มั้งโดยประมาณไม่เกิน35นะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปค4รู100นะใส่รถ Toyota Vios Yaris ได้หมด นะครับหรือเอาไปใส่ Honda City Jazz ได้ใส่ Mazda 2 ได้ใส่ Mazda Almera ได้ใส่ได้แทบจะครอบคลุมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกันตัวนี้ขอบ15กว้าง7แน่นอนนะครับตัวนี้กว้างเท่าไหร่เอ่ยนี้8ครึ่งด้วย นะครับหรือเท่าไหร่เนี่ยผมมองไม่ชัด6นิ้วครึ่งโทษทีนะครับกว้าง6นิ้วครึ่ง นะครับตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่35นะครับเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเลยออฟเซ็ต35นะครับคือผมล้อแฟชั่นส่วนใหญ่ ออฟเซ็ตจะทำประมาณนี้คือ30บวกถึง35ตัวนี้กว้าง6นิ้วครึ่ง นะครับกว้าง6นิ้วครึ่งนะเป็นล้องานทั่วไปนะครับไม่มีตีตาผู้ผลิตนะครับแต่เอาเป็นว่าก็ถือว่าเป็นงานทั่วไปแล้วกันน้ำหนักเป็นยังไงบ้างก็ยกดูก็มันก็ไม่ถึงกับหนัก นะครับแต่ว่าก็ แข็งแรงนะครับใช้ได้อยู่ นะครับยกชุดราคาไม่แพงนะครับล้อเปล่าผมขายแค่หลักพัน นะครับถ้าพร้อมยางก็ว่ากันไปแล้วแต่สภาพยาง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมา นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ